เจ้าของแชทงัดหลักฐานสำคัญ ยันคุยกับกระติกจริง พร้อมเล่าความลับสุดช็อกในวันเกิดเหตุ จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ทำเอาหลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยกันมากมาย โดยมองว่าเรื่องราวค่อนข้างที่จะไม่ชอบมาพากล ทำให้ชาวเน็ตลุกฮือกันตามสืบเรื่องนี้ และคอยจับผิดจับโป๊ะเพื่อนทั้ง 5 คนที่อยู่บนเรือในวันนั้น โดยหนึ่งในคนที่ชาวเน็ตสงสัยมากที่สุดก็คือกระติกผู้จัดการของแตงโมนิดา เพราะมีพฤติกรรมที่แปลกๆ รวมถึงให้สัมภาษณ์ไม่เหมือนกันสักครั้งเดียว จนกระทั่งล่าสุดมีเพจ Facebook หนึ่งได้โพสต์ภาพแชทสนทนา ซึ่งเหมือนว่าจะเป็นการพูดคุยกับคนที่ชื่อกระติก แต่ไม่แน่ชัดว่าจะใช่กระติกที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดาหรือเปล่า โดยในแชทมีการพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เหมือนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และที่หลายคนโฟกัสคือประโยคสุดท้ายที่ฝ่ายหญิงพิมพ์ว่าหนูพลาดเองที่รับงานแบบนั้น นอกจากนี้ยังมีการพิมพ์ตอบอีกว่าเพื่อนบังคับไม่ให้หนูพูดอะไรที่ไม่ตรงกัน ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 ในรายการทุบโต๊ะข่าวช่องอมรินทร์ทีวี ได้มีการวิดีโอคอลพูดคุยกับชายคนดังกล่าว โดยอ้างว่ามีการพูดคุยกับผู้หญิงที่ชื่อกระติกแล้ว โดยชายคนนี้ชื่อว่าแจ็คราชาไฮเดอร์ ซึ่งเจ้าตัวได้งัดหลักฐานทั้งแชทและข้อมูลการโทรศัพท์ รวมถึงสลิปที่โอนเงินไปให้คนที่ชื่อกระติกจำนวน 300,000 บาท เพื่อช่วยค่าทนายความ พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีการปลอมแปลงขึ้น มีการพูดคุยกับกระติกที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมจริงๆ แต่ทางผู้ประกาศข่าวก็บอกว่ายังไม่เชื่อคำพูดของชายคนนี้แบบ 100% โดยแจ็คราชาไฮเดอร์ได้เล่าว่าจากการพูดคุยกับคนที่ชื่อกระติก เธอได้บอกว่าเรื่องการปัสสาวะท้ายเรือเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมา โดยคลิปสุดท้ายที่ทุกคนเห็น หลังจากคลิปนั้นแตงโมก็รู้ความจริงแล้วว่ากระติกรับงาน entertain มา ซึ่งรับเงินก้อนหนึ่งจากผู้ใหญ่มาแล้ว และผู้ใหญ่ก็รออยู่ที่โรงแรมริมน้ำ อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนี้คงต้องสืบหาความจริงกันต่อไป ว่าสิ่งที่คนคนนี้พูดคือเรื่องจริงหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ